จะปลูกห้าแถว
ปลูกทีละครึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มาปลูกฝั่งนี้ละ บ่ต้องยื้อไง ปวดหลังอะ
ขายาว
อะไรนะ บ่เอาลงเลิกกว่าพี่ เอาลงแค่นั้นเหรอ
ลึกแล้ว ขามันยาว
ขายาวเหรอ <laughs> คือบ่ตั้งขึ้น เอานั้นตั้งเนี่ยนะ เอาหินตั้งเขาขึ้นเนี่ยเธอ ให้เขานอนอยู่งั้นเหรอ
ตั้งขึ้น
จับดินแล้วไปจับข้าวเหนียวนี่ติดมือดีที่ ใช่แล้ว อย่างนั้นแหละ อันนี้เป็นผู้กำกับนะ โอจังจะเป็นคนกำกับนะ ไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ผู้กินกับนะ ผู้กินกับ โซเดสึ นั่นแหละ เอาเขาตั้งแบบนั้นแหละ ปลูกผักอะ เอาให้เขาหัวนอนลงตั้งแต่ยังไม่ได้โตเลยอะ ก็จะไม่โตไง ก็จะเหมือนคนเมาเหล้าอะ ไม่ได้นะ <laughs> หัวทิ่มอะ <laughs> ก็สวยแล้วไง เห็นไหม เนี่ย ตั้งขึ้นอย่างเงี้ย สวยแล้วนะคะ ดินก็จะแข็งสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ขนาดพรวนแล้วก็รดน้ำแล้วนะคะ ต้นคะน้านะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ ปลอดสารนะแต่เพื่อนๆ ผักชี ผักชี ผักชีหอมหว่านแล้วเหรอเธอ
หว่านแล้ว
หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ อะไรนะ หอยเหมือนในบ้านนะ หอยอันที่ว่าอยู่ในบ้านเขานะ หอยอะไร หอยทากบ่ เออ หลายคักคะแน่ บ้านในบ้านอะ
หอยอย่างเพิ่น
ปลูกอีหยังก็บ่ได้อะ หอยกินหมด อยู่ในบ้านนะคะ เก็บเอาเลยข้างหลังก็ได้มั้งพ่อ ไปเอาบ้านตามา โรงสีอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะ จับคู่กันปลูกเลยเหรอ
อืม คู่ก็ได้ มันต้นน้อย
ฮะ ต้นเล็ก มันน้อยโพดบ่ ดอนผักน้องว่าไม่พอแน่ๆเลย
อืม
พี่เอาต้นคะน้ามาเยอะกว่าดอนผักไง คิดว่านะ ต้องเหลือแน่นอนเลยเธอ เอาเหน็บตรงข้างๆเอาบ่
อืม ใส่ซองบ่
อุ๊ย จะมาส่องจังได แล้วแต่ แล้วแต่คนปลูกเลย แล้วก็จะปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ พี่อย่าบอกนะ ต้นมะม่วงนี่อันปลูกใหม่แม่นบ่ บ่ เอ้า
ต้นเบี้ยอยู่นั่นนี่
เบี้ยเอาไปปลูกตรงที่ดานดินเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว มันเหลือดิ
เหลือเลยเอามาใส่นี่บ่ น้องว่าต้นนั้นกล้วยบังแดดมันก็เลยบ่อันนั้นหรือเปล่า
บ่นะ ว่าจะปลูกพร้อมกัน
ก่อนหน้านั้นน่ะปลูกแล้วมันแม่นบ่ บ่เห็นเกิด
เกิดต้นเดียวคนเดียว ยังต้นเดียวน้อย
ๆ เอาบ่ เอาหินดันหน่อยดิ <laughs> ต้นบักฮูคือตรงขึ้นแบบนี้ ตรงแบบตรง ตรงดิ่งเลยอะ บ่มีง่าแซมออกมาข้างนอกอีหยังเลยอะ ตรงดิ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นหน่วย แล้วทีนี้ฝนตกลงมาแล้วก็ง่าอ่อนเห็นไหมน่ะ เราต้องทำค้างให้เขาไหมแบบเนี้ย 早くください。 <laughs> มาเร่งเขาอีกติ ปุ้นนะพ่อ เอาไม้หนี ย้านตี บ่ให้ตี เอาไม้หนีซะเบิ่งเด้อ นั่น เอาไม้ไปทิ่มเด้อนะ เห็นเฮาเอาไม้ ย้านเฮาตี มึงดูล่ะ เอ็ดเป็นๆ ล่ะ สิเอาไม้ไปเสื่องล่ะ ย้านเฮาตี พุ้นน่ะ คาบไปละพุ้นน่ะ เอาไปเสื่องใน หาหม่องเสื่องเลยน่ะ เอาไปเสื่องใส่เนาะ พ่อเขาสิบ่ตีสิว่าตั๋ว หั่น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  กัดทิ้งเลยว่ะ กัดทิ้งเลย ไม่ให้เอามาตีทันได้ค่ะวะ พอดีเลยเหรอ หรือไปเอามาอีก
เอามาอีก
มันหยุ่มใส่ติ เพื่อสุขภาพที่ดีเราปลูกผักกินนะคะ เพราะว่า ผักที่ตลาดส่วนมากก็ ฉีดยากันเนาะ โอเคก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกเสร็จแล้วก็จะรดน้ำนะคะ แล้วก็ ไปเอาใบอะไรนะ เอา แกบนะคะมาหว่านข้างบนนะคะ แกบมาหว่าน แกบมาโรยข้างบนนะคะเผื่อคนไทยเพื่อนจะไม่เข้าใจนะคะโอจังก็ต้องแปลให้ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกไปพอกิน แต่ก็คิดว่าโอจังว่าคิดว่าต้องเหลือกินนะเยอะนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้โอจังนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ